วันนี้เราจะมาไขความลับของการตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้าว่ามันมีความหมายอะไรบ้าง และเราจะใช้ช่วงเวลานี้เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเราได้อย่างไร รับรองว่าได้ฟังแล้ว คุณจะไม่มองการตื่นกลางดึกแบบเดิมอีกต่อไป เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือน หรือข้อความสำคัญจากภายในจิตใจของคุณก็ได้ ใครที่ตื่นช่วงเวลานี้บ่อยๆ ลองมาฟังเรื่องนี้กันดู แล้วคุณอาจจะค้นพบคำตอบที่ตามหามานานก็ได้ ช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าในทางพุทธศาสนา ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การปฏิบัติภาวนา เพราะเป็นช่วงที่จิตใจสงบ ปราศจากสิ่งรบกวนภายนอก ทำให้สามารถเข้าถึงสมาธิได้ง่ายขึ้น พลังงานในช่วงเวลานี้ มีความบริสุทธิ์และละเอียดอ่อน เหมาะแก่การเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือภาวนาเพื่อแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ในตำราแพทย์แผนจีนโบราณ ช่วงเวลานี้ยังเชื่อมโยงกับอวัยวะสำคัญในร่างกาย นั่นคือปอดและลำไส้ใหญ่ การตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้อาจเป็นสัญญาณเตือน ว่าร่างกายกำลังฟื้นฟูและขับของเสีย หรืออาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่สมดุลภายใน ที่เราควรใส่ใจดูแลสุขภาพให้มากขึ้น ทีนี้เรามาดูกันว่า การตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้านั้นอาจมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง อย่างแรกเลย อาจเป็นสัญญาณของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกของคุณอาจกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง บางทีคุณอาจกำลังก้าวเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของการเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือกำลังจะได้รับข้อความสำคัญจากจักรวาล ลองสังเกตความคิดและความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ดู บางทีคุณอาจค้นพบคำตอบที่ตามหามานานก็ได้ อย่างที่สอง การตื่นช่วงนี้อาจเป็นสัญญาณบอกถึงความจำเป็นในการชำระล้าง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ร่างกายของคุณอาจกำลังขับสารพิษ หรือพยายามฟื้นฟูตัวเอง ส่วนจิตใจอาจกำลังปลดปล่อยอารมณ์ ความคิดเชิงลบ หรือบาดแผลในอดีตที่ยังค้างคา ลองใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิ หรือเขียนบันทึก เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ออกมา อย่างที่สาม การตื่นช่วงตีสามถึงตีห้าอาจเป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานสูงสุดที่คุณเคารพนับถือ บางคนเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถสื่อสารกับเทพเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น ลองใช้ช่วงเวลานี้สวดมนต์ภาวนา หรือเชื่อมต่อกับพลังงานบวก เพื่อรับคำแนะนำและการปกป้อง อย่างที่สี่ การตื่นในช่วงเวลานี้อาจเป็นเสียงเรียกร้องให้ลงมือทำ บางทีคุณอาจมีเป้าหมาย หรือความฝันที่อยากทำให้สำเร็จ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที การตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้อาจเป็นสัญญาณเตือน ให้คุณเริ่มต้นลงมือทำ และทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง อย่างที่ห้า การตื่นช่วงตีสามถึงตีห้าอาจเป็นสัญญาณของความไม่สมดุล ในทางแพทย์แผนจีน ช่วงเวลานี้สัมพันธ์กับปอดและลำไส้ใหญ่ การตื่นขึ้นมาบ่อยๆในช่วงนี้อาจบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือระบบขับถ่าย ลองสังเกตอาการของตัวเอง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน การนอนและการใช้ชีวิต เพื่อดูแลสุขภาพให้สมดุลยิ่งขึ้น นอกจากความหมายต่างๆที่กล่าวมาแล้ว การตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้ายังสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง เช่นการฝึกสมาธิ การตั้งจิตอธิษฐาน การเขียนบันทึก หรือการวางแผนชีวิต เพราะเป็นช่วงเวลาที่จิตใจสงบ และปราศจากสิ่งรบกวน ทำให้เราสามารถคิด และตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากคุณตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้ อย่าเพิ่งหงุดหงิด หรือพยายามฝืนตัวเองให้นอนต่อ แต่ลองใช้เวลาเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ หรือผ่อนคลายจิตใจ เช่นอ่านหนังสือฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ชอบ เพื่อให้จิตใจสงบ และพร้อมรับวันใหม่ ในทางพุทธศาสนาการตื่นในช่วงเวลานี้ ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะเจริญสติ ฝึกการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม โดยการสังเกตความคิดความรู้สึก และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว โดยไม่ปรุงแต่งหรือตัดสิน การฝึกสติในช่วงเวลานี้ จะช่วยให้จิตใจสงบ และเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริงมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ช่วงเวลานี้เพื่อพัฒนาปัญญา โดยการศึกษาธรรมะ หรือฟังธรรมบรรยาย การเรียนรู้ธรรมะในช่วงเวลาที่จิตใจสงบ จะช่วยให้เข้าใจ และซึมซับความรู้ได้อย่างลึกซึ้ง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตื่นช่วงตีสามถึงตีห้ายังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การแผ่เมตตา ส่งความปรารถนาดี ไปยังตนเองและผู้อื่น การแผ่เมตตาในช่วงเวลานี้ จะช่วยให้จิตใจเบิกบาน และสร้างพลังบวกให้กับตัวเองและผู้อื่น อีกทั้งยังช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และเพิ่มความสุข ความสงบในชีวิตได้อีกด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ ในขณะที่โลกยังหลับไหล คุณตื่นขึ้นมา ด้วยจิตใจที่สงบ และเบิกบาน พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพลังแห่งความเมตตา และสติปัญญา นั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน หากคุณตื่นขึ้นมาในช่วงตีสามถึงตีห้าแล้วรู้สึกกระวนกระวาย หรือวิตกกังวล ลองใช้เทคนิคการหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ เพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ นึกถึงสิ่งดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ และมีความสุข เช่นภาพธรรมชาติเสียงเพลง หรือคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ การฝึกสติและการทำสมาธิ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ และกลับไปนอนหลับได้ง่ายขึ้น บางคนอาจพบว่า การตื่นในช่วงเวลานี้ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า และง่วงนอนในตอนกลางวัน หากเป็นเช่นนั้น ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน ให้เหมาะสม เช่นเข้านอนเร็วขึ้น จัดห้องนอนให้เงียบสงบ และมืดสนิท หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน และพยายามรักษาเวลาการนอนให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และตื่นขึ้นมาอย่างสดใส ในเช้าวันใหม่สิ่งสำคัญคือ การเปิดใจรับฟังเสียงภายในของตัวเอง สังเกตความคิดความรู้สึก และอาการต่างๆที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ที่จะใช้ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงัดนี้เพื่อเข้าใจ และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น การตื่นขึ้นมาในช่วงตีสามถึงตีห้านี้อาจเป็นมากกว่าแค่การตื่นธรรมดา แต่มันอาจเป็นการเปิดประตูสู่โลกภายใน ที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณ และสัมผัสถึงพลังที่แท้จริงในตัวคุณ หลายคนอาจมองว่าการตื่นกลางดึกเป็นเรื่องน่ารำคาญ แต่หากเรามองในมุมมองใหม่ มันอาจเป็นของขวัญจากจักรวาล ที่มอบเวลาพิเศษให้กับเรา เพื่อสำรวจ และพัฒนาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน ลองใช้เวลาช่วงนี้ ทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น ค้นหาความฝัน เป้าหมาย และคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต คุณอาจค้นพบเส้นทางใหม่ ที่นำไปสู่ความสุข และความสำเร็จที่แท้จริงก็ได้ ดังนั้น หากคุณตื่นขึ้นมาในช่วงตีสามถึงตีห้าอีกครั้ง อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะกลับไปนอน แต่ลองใช้เวลาสักครู่ สงบใจ และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล และเพื่อให้การตื่นของคุณในช่วงเวลานี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอแนะนำเคล็ดลับง่ายๆดังนี้ หนึ่ง จัดเตรียมสถานที่ เตรียมพื้นที่สงบๆไว้สำหรับนั่งสมาธิ หรือทำกิจกรรมอื่นๆ เช่นมุมสงบในห้องนอนหรือห้องพระ สอง จัดเตรียมอุปกรณ์ เตรียมสมุดบันทึกปากกา หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่จำเป็นสำหรับการเขียนบันทึกหรือจดความคิด สาม ฝึกสติ เมื่อตื่นขึ้นมาให้ฝึกการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม สังเกตความคิดความรู้สึกและสิ่งต่างๆ รอบตัวโดยไม่ปรุงแต่ง สี่ หายใจลึกๆ หากรู้สึกกระวนกระวายหรือวิตกกังวล ให้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ห้า ทำสมาธิ ใช้เวลาช่วงนี้ทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย หก เขียนบันทึก จดบันทึกความคิดความฝันหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เจ็ด วางแผน ใช้เวลาช่วงนี้วางแผนชีวิตวางเป้าหมาย หรือทบทวนสิ่งต่างๆ แปด อ่านหนังสือธรรมะ อ่านหนังสือธรรมะเพื่อพัฒนาปัญญาและจิตวิญญาณ เก้า สวดมนต์ สวดมนต์หรือภาวนาเพื่อเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบ แผ่เมตตา แผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่น สิบเอ็ด ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต สิบสอง ตั้งใจ ตั้งใจที่จะใช้เวลาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ การตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้านี้อาจเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เชื่อมต่อกับตัวเองอย่างแท้จริง ลองเปิดใจ และใช้เวลาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ขอให้คุณพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต และจงจำไว้ว่าทุกการตื่นรู้ คือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาไขความลับของการตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้าว่ามันมีความหมายอะไรบ้าง และเราจะใช้ช่วงเวลานี้เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเราได้อย่างไร รับรองว่าได้ฟังแล้ว คุณจะไม่มองการตื่นกลางดึกแบบเดิมอีกต่อไป เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือน หรือข้อความสำคัญจากภายในจิตใจของคุณก็ได้ ใครที่ตื่นช่วงเวลานี้บ่อยๆ ลองมาฟังเรื่องนี้กันดู แล้วคุณอาจจะค้นพบคำตอบที่ตามหามานานก็ได้ ช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าในทางพุทธศาสนา ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การปฏิบัติภาวนา เพราะเป็นช่วงที่จิตใจสงบ ปราศจากสิ่งรบกวนภายนอก ทำให้สามารถเข้า